จากเรื่องสุดยอดกศนนะคะมากันที่เรื่องของการอุดมศึกษากันบ้างค่ะสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาจัดตั้งสำนักติดตามประเมินผลเพื่อความมั่นใจในหลักสูตรการเรียนการสอนที่มีคุณภาพมาตรฐานค่ะ ศาสตราจารย์พิเศษ ดร.ทศพร สิริสัมพันธ์ เลขาธิการคณะกรรมการการอุดมศึกษากล่าวภายหลังการประชุมสัมมนาและมอบนโยบายการจัดการอุดมศึกษาในทศวรรษใหม่แก่ผู้บริหารอุดมศึกษาภาคใต้ที่จะเน้นให้มหาวิทยาลัยทั่วประเทศดำเนินการคือเรื่องคุณภาพมาตรฐานตามกรอบมาตรฐานคุณวุฒิระดับอุดมศึกษาหรือ TQF และการติดตามประเมินผลเพื่อพัฒนาอุดมศึกษาขณะนี้ได้จัดตั้งสำนักภายในขึ้นมาใหม่คือสำนักติดตามและประเมินผลเพื่อตรวจสอบหลักสูตรการเรียนการสอนต่างๆของมหาวิทยาลัยให้เป็นไปตาม TQF และกำหนดแผนงานระบบไทยแลนด์เพื่อความมั่นใจในหลักสูตรที่มีมาตรฐานซึ่งขณะนี้มีปัญหาร้องเรียนเรื่องของหลักสูตรต่างๆเข้ามาที่สกอ.จำนวนมากโดยเฉพาะหลักสูตรระดับปริญญาเอกที่ไม่มีคุณภาพและมีการเปิดสอนเพิ่มมากขึ้นหลายเท่าตัวจากเดิมประมาณ 1,000 หลักสูตรเพิ่มเป็น 3,000 หลักสูตรซึ่งสำนักติดตามและประเมินผลจะเร่งไปติดตามตรวจสอบในทุกหลักสูตรแต่เบื้องต้นจะตรวจสอบหลักสูตรยอดนิยมและได้รับการร้องเรียนก่อนอาทิหลักสูตรครุศาสตร์ศึกษาศาสตร์หลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์และบริหารธุรกิจเป็นต้นนอกจากนี้สกอ.ยังเตรียมแผนยุทธศาสตร์เสนอรัฐบาลใหม่เพื่อกำหนดเป็นนโยบายในการใช้มหาวิทยาลัยเป็นเครื่องจักรกลหรือมันสมองในการพัฒนาประเทศโดยรัฐบาลจำเป็นต้องลงทุนในมหาวิทยาลัย 3 ด้านคือทุนวิจัยทุนพัฒนาอาจารย์และพัฒนาห้องแลบและอุปกรณ์การเรียนการสอนหวังผลักดันให้มหาวิทยาลัยไทยให้เป็นมหาวิทยาลัยโลกค่ะ
ในขณะนี้เนี่ยนะครับทางนโยบายทางด้านอุดมศึกษาเนี่ยเราก็ให้ความสำคัญเรื่องคุณภาพมาตรฐาน ขณะนี้ได้มีกรอบคุณวุฒิ มาตรฐานนะครับที่เราเรียกว่า TQF เนี่ยออกมาแล้วในหลายสาขา แต่ว่ายังไม่ได้ไปตามติดตามนะครับว่า สถาบันต่างๆที่เอาเกณฑ์คุณวุฒิวิชาชีพต่างๆเหล่านั้นเนี่ยนะครับพอเอาไปปฏิบัติตามเกณฑ์ QQF แล้วเนี่ยปฏิบัติจริงหรือเปล่านะครับคุณภาพมาตรฐานเป็นยังไง ก็จะต้องมีทีมไปทำการตรวจสอบหรือไปสอบทาน นะครับหลังจากสอบทานแล้ว สถาบันไหน เป็นไปตามมาตรฐานคุณวุฒิที่เรากำหนดนะครับสาขานั้นเราก็จะขึ้นทะเบียนที่เรียกว่า accredit ฉะนั้นในสกอเนี่ยขณะนี้ไม่มีหน่วยงานไหนที่รับผิดชอบหน้าที่ตรงนี้ ก็จะตั้งขึ้นมาเป็นสำนัก ติดตามและประเมินผล ทีนี้ถ้าตั้งเป็นสำนักเนี่ยก็จะต้องไปผ่านกระบวนการของทางราชการ เพื่อที่จะประกาศกฎกระทรวงก็ต้องส่งเรื่องผ่านกระทรวงไปที่คณะกรรมการพัฒนาระบบราชการหรือกพร.นะครับเพื่อที่จะตั้งเป็น หน่วยงานที่เป็นไปตามกฎหมาย แต่กว่าจะทำกระบวนการนี้เสร็จก็ต้องใช้เวลาเกือบปีนะครับก็อาจจะทำให้ล่าช้าเกินไปในขณะนี้ก็เลยตั้งเป็นหน่วยงานภายในนะครับขึ้นมาก่อนก็ระดมคนมาจากสำนักต่างๆ แล้วก็ตั้งเป็นสำนักใหม่แล้วก็เริ่มนั่งงานในส่วนนี้ไปครับ ก็ตอนนี้ก็มีหลักสูตรเยอะนะครับ แต่ว่าขณะนี้เราได้กำหนดเกณฑ์มาตรฐานขึ้นมา ก็เช่นเดียวกันฮะต้องตามกลับเข้าไปตรวจสอบ ฉะนั้นตอนนี้จะมีเกณฑ์หลายเกณฑ์ที่ได้ออกมาค่อนข้างเยอะ แต่ว่ายังไม่ได้มีการไปติดตามตรวจสอบว่าเป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานหรือเปล่า ด้วยเหตุนี้จึงจำเป็นที่จะต้องมีสำนักติดตามประเมินผลที่จะทำหน้าที่นี้ขึ้นมาครับ